วันนี้ทำอะไรกินเนาะ นี่ก็กำลังนึ่งข้าวอยู่นะครับ มาดูครับว่าลุงเพชรจะทำอะไรกินดีครับวันนี้ ตามมาดูเลยนะครับ เราจะมาทำส้มตำอีกแล้วนะครับตำถั่วเนาะวันนี้ วันนี้เมนูตำถั่วนะครับคุณ เอฟ ซี เช้าก็ได้ถั่วมานะครับ สิบบาท วันนี้ก็เปลี่ยนเมนูครับตำถั่วครับวันนี้ วันนี้คิดอยาก กินตำถั่วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทำเมนูเด็ดนะครับคุณ เอฟ ซี ก็คอยติดตามดูนะครับ ว่าจะทำอะไรกินเนาะพรุ่งนี้ เอาวันนี้ก่อนเนาะ เอามะเขือเทศลงไปเลย เอาพี่น้อง ใส่ปูดองนะพี่น้องด้วย ใส่ปูดองลงไปนะครับ ใส่ปลาร้า และต้ม แบบนี้ ว้าว หอมลงมาแล้วนะครับ โอ้น้ำลายไหลเลยพี่น้องเลย อืม แซ่บๆใส่มะนาวนิดนึงนะครับมันค่อยเปรี้ยว ชิมอีกทีนะครับ อืมพอดีเลยครับทีนี้ ครับแซ่บ พอมีตักใส่จานแล้วนะครับ อืม นี่ก็ได้เมนูตำถั่วนะครับ อันนี้เมนูก็มีตำถั่วนะครับ แล้วก็หมูย่างนะครับ มาครับกินข้าวกันแซ่บๆ